สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ palmbike นะครับผมคงจะแปลกหน้าแปลกตากันดีนะ เพราะว่ายี่ห้อนี้ไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับผมตัว Trinx นะครับผมรุ่น X8 จะเป็นยังไงบ้างจะคุ้มไม่คุ้มลองดูกันครับ ครับวันนี้ก็อยากจะแนะนำเนาะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่ผมเพิ่งนำเข้ามานะครับผมจริงๆก็เป็น dealer สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า ของที่ร้านมันเต็มไงยังไม่ได้เอารถใหม่เข้ามานะครับผมอย่างที่บอกครับหลังจากที่ผมเซลล์ไปวันนั้นผมก็มีแบรนด์ใหม่เข้ามานะครับผมก็เริ่มต้นจากตัวนี้เลยครับตัว Trinx นะครับผมหรือว่า บางคนก็เรียก Tinx ผมไปศึกษามาละผมโทรหาบริษัทเลยถามว่าจริงๆอ่ะมันอ่านว่าอะไรเขาก็บอกว่าเป็นยี่ห้อ Trinx นะครับ Trinx นะครับ Trinx เนี่ยก็เป็นรถดีนะผมว่าทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละยี่ห้อเนี่ยนะครับผมมีตั้งแต่รถแบบ ถูกๆยันคาร์บอนดีๆแพงๆเลยก็มีนะครับผมเขาทำ range มันกว้างมากเลยนะครับผมซึ่งเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยมันก็เป็น Design in Italy นะครับผมก็เหมือนกับ Jawa พูดได้เต็มปากหรือเปล่าว่าคล้ายๆกัน ก็คือเป็น ดีไซน์อิตาเลียนนะครับผมดีไซน์อิตาลีแต่ว่าทำที่เมืองจีนของดีราคาประหยัดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมก็อยากจะแนะนำไว้ให้คุณ พิจารณาไว้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามสไตล์ Palm Bicycle ครับผมจะค่อนข้างคัดของ ที่จะเอาเข้ามาขายผมว่าคันไหนคุ้มอ่ะผมก็เอามาให้คุณนะครับผม ก็เริ่มต้นจากคันนี้เลยเดี๋ยวจะมีคันอื่นตามมาเรื่อยๆนะครับผมเริ่มต้นจากคันนี้นะครับผมชื่อว่า X8 นะครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นจากยางนะครับผมยางตัวนี้ได้จาก Maxxis นะครับผมรุ่น Arden Race 27.5 คูณ 2.0 นะครับผมสามารถ สูบลมได้สูงสุดถึง 65 psi นะสำหรับคนที่อยากจะปั่นทางเรียบให้มันเร็วๆนะไอตัวนี้อัดได้ตั้ง 65 นะครับผมดอกยางก็จะเป็นสไตล์แบบ semi ครับผมไม่รุยมากไปแล้วก็ไม่ถนนมากไปนะครับผม ได้ไปก็ สามารถศึกษาตัวเองได้ตัวเองปั่นยังไงเนาะก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับยางเริ่มต้นนะครับผม ต่อมานะครับผมชุดล้อตัวนี้ก็จะได้ จาก Trinx ทำเองครับผมเป็นล้อแบริ่งค่อนข้างลื่นดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองโยกให้ดูนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านหลังเสียงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆ ครับก็เสียงมาตรฐานทั่วไปครับของเสือภูเขานะครับผม ครับมาดูชุดขับเคลื่อนกันดีกว่าชุดขับเคลื่อนตัวเนี้ยค่อนข้างได้ของดีนะครับผมคุ้มค่ามากเลยผมซื้อเข้ามาในร้านเลยเพราะว่าชุดเกียร์ตัวนี้นะครับผมได้ตัว Shimano SLX 11 Speed ครับรหัส M7000 ครับผม ซึ่งสมัยเมื่อก่อนนะที่ผมทำร้าน สักปีที่แล้วนะครับผมตัว SLX ตัวเนี้ย จานเดียว1จานนะครับผมคูณ11 Speed ข้างหลังเนี่ย มันขายอยู่ 9,000 ปลายๆ 9,500 อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็2จาน SLX ต้องมีอยู่หมื่นนิดๆนะถึงจะได้ปั่น SLX กันนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ใน complete รถคันนี้นะครับ ตัวเนี้ยที่ได้ไปอ่ะจะได้ ขาจาน1จะได้จานเดี่ยวนะครับผมจาน36 ฟันนะครับผมจาก Pro Wheel ซึ่งเป็นกระโหลกกวงอยู่แล้วครับ น้ำหนักเบาแล้วก็อะไหล่เยอะนะครับผมแล้วก็จานด้านหลังก็จะได้เป็น11 speed ครับ 11 42 ซึ่ง ไปไหนก็ค่อนข้างสบายแล้วแหละครับผมชุด1จานขนาดนี้นะครับผม ขึ้นเขาก็ได้ขึ้นเนินอะไรก็ได้นะครับผมถ้าไม่พอไม่เป็นไรคุณสามารถแต่งได้ในอนาคต 11 50 สามารถใส่ได้สำหรับ SLX ตัวนี้นะครับผมแต่ตัวเนี้ย42 มันก็ใหญ่เกินมาตรฐานทั่วไปแล้วอะมันให้มาดีแล้วละครับผมทางเรียบก็ได้ทางเขาก็ได้นะครับผมจานเดียวแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ค่อนข้างทำให้น้ำหนักเบากว่าด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องไปแบกภาระแบกถึง3จาน2จานนะครับผมจานเดียวขนาดกลางๆอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจบนะครับ SLX ตัวนี้ มาพร้อมกับขาจานยาว 170 นะครับผมมาตรฐานคนไทยอยู่แล้วแล้วก็บันได ใช้ได้ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วตอนแรกๆครับก็ลื่นดีนะครับผมตัวบันไดตัวนี้ โอเคครับมาดูตัวด้านเฟรมกันดีกว่าเฟรมตัวนี้จะได้เป็นอลูมิเนียมครับรหัส 6061 นะครับผมอลลอยก็เป็นอลูมิเนียมเกรดหนึ่งที่ทำดีครับผมสำหรับจักรยานเพราะว่ารหัส 6061 เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ทำอลูมิเนียมได้ ดี ทนเหนียวนะครับผมแต่ต้องแลกมากับน้ำหนักที่มากขึ้นถ้าเทียบกับรหัส 707175 อะไรเนี่ยครับผม 60 ก็โอเคครับเหนียวดีสำหรับคนอยากใช้นานๆนะครับผมแบบบอกว่า ผมซื้อคันนี้แล้วจะไม่อยากอัพแล้วในอนาคตอยากได้เฟรมสักอันนึงอยู่ไปนานๆอะไรเลยครับผม หนึ่งในตัวเลือกที่ดีก็คืออลูมิเนียมครับผมอลูมิเนียมรหัส 6061 นะ ต่อมานะครับต่อมาเรามาดูที่โช้คครับผมโช้คตัวนี้ได้เป็นโช้คลมรีโมทนะครับ จะมีรีโมทอยู่บนแฮนด์อยู่แล้วครับแล้วก็มีลมให้เติมฝั่งนี้เอาไว้ให้คุณเลือกว่าจะนิ่มหรือจะแข็งยังไงครับก็สามารถ สูบลมตรงนี้ได้ ซึ่งโช้ครีโมทเฉยๆแบบนี้มันก็ต้องขายประมาณ 3,000 แล้วอ่ะมันต้องมีแล้วครับผมค่อนข้างคุ้มเลยได้รถมาทั้งคันสเปคขนาดนี้นะครับผม ด้านเบรกครับด้านเบรกตัวนี้ได้ชิมาโน่ตัวใหม่นะครับผมรุ่น MT 200นะครับผมก็เป็นเบรกมาตรฐานที่ผมเอ่ย ถึงบ่อยๆว่าอะไหล่เยอะมากไปร้านไหนก็มีอะไหล่นะครับผมคุณภาพในการเบรกก็ดีจึ๊บๆดีนะครับผมไว้ใจได้เบรกตัวนี้นะครับ MT 200ขายแยกก็ประมาณ 2,500 นะครับโอเคเราขึ้นมาดูด้านบนบ้างนะครับผมด้านบนตรงนี้ที่ผมเห็นตรงนี้ครับก็จะมี ซางเหลือให้คุณ2ชั้น5มิลนะครับผมแล้วก็ประมาณ2มิลอีก1ตัวนะครับก็ขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับกำลังดีเลย stem อยู่ที่90ครับ แล้วก็แฮนด์กว้าง690นะครับเป็นทรงลักษณะเป็นแฮนด์ตรงนะครับผมไม่ได้ riser bar ก็เป็นทรงสปอร์ตดีนะอย่างนี้นะครับผมมาดูด้าน หลักอานกันบ้างนะครับผมหลักอานก็จะได้เป็นอลูมิเนียมครับผมมีเกจให้คุณเห็นนะว่าอยู่ในระดับไหนนะครับผมแล้วก็มีตัวปรับหลักอานแบบ Quick Release นะครับผมสามารถปรับขึ้นได้ขึ้นง่ายลงสะดวกนะครับผม ใช้กันได้หลายๆคนอะพ่ออยากปั่นลูกอยากปั่นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ต้องขนอุปกรณ์ไปเปิดปิดจบนะครับผมแล้วก็มาดูด้านเบาะบ้างด้านเบาะก็ให้เจลนะครับผมเป็นเบาะเจลจาก Trinx นะครับค่อนข้างนิ่มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ขนาดก็จะมีให้เลือกแค่2ขนาดนะครับผมละขนาด16กับ18นะแต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมได้มาเป็น18ใจจริงผมอยากได้16มาเพราะว่ามาตรฐานคนไทยส่วนมากจะใช้16มากกว่านะครับผม แต่ว่าสต็อกมันหมดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองโทรถามก็ได้นะครับผมว่ามีไม่มีนะครับผมแต่ว่าที่มีแน่นอนคือ สี นี้นะครับผมขนาด18โอเค2คำถามสำคัญนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมเราจะมาคุยเรื่องราคากันก่อน ราคานะครับผมเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมจะพูดแบบแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับผมมันสรุปออกมาแล้วอ่ะมันได้ของคุ้มมากนะครับผมเพราะว่าราคาคันนี้ขายเพียง 12,900 บาทเท่านั้นนะครับผมและโปรโมชั่นจากร้าน palmbike นะครับผมตอนนี้พิเศษคือผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมในราคาเพียง 12,900 บาทแล้วก็ได้สเปคตัวนี้ไปนะ ถ้าถามผมว่าคุ้มไหมนะผมบอกว่า โคตรคุ้มเลยอะถึงตัวเกียร์นะผมพูดตรงๆเลยนะถึงตัวเกียร์จะเป็น SLX รุ่นเก่าก็จริงนะแต่ว่ามัน 11 speed แล้วไงความนิ่มมันดีความเสถียรมันดีไม่ต่างกับ 12 speed ตัวใหม่เนี่ยนะครับผมถ้าคุณไม่ยึดติดกับว่าความใหม่ความอัปเดตอะไรต่างๆนะตัว 11 speed SLX ตัวเนี้ยโคตรคุ้มค่าเลยครับผมดีกว่าไปซื้อรถ entry level ต่างๆที่คุณได้มาราคาหมื่นหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆนะครับผมราคาอาจจะพอๆกันแต่ว่าได้แค่ Deore 30 อย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะได้ต่ำกว่า Deore ด้วยซ้ำนะครับผมได้แค่ Alivio อะไรอย่างเงี้ยที่มันได้มาแต่ในราคาที่มันแพงกว่านี้นะครับผมแต่คิดดูดีๆนะว่าคันนี้ได้ SLX นะ เลเวลมันต่างขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมตัว SLX ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังดูอยู่ก็กั้นใจอีกนิดนึงนะถ้าคุณกำลังจะซื้อรถคันละหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับผม 12,900 ตัวเนี้ยได้เกียร์ดี ถึงคำถามสำคัญต่อไปก็คือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะชั่งจริงให้ดูนะครับผม โอเคครับถึงคำถามสำคัญต่อไปก็คือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะชั่งจริงให้ดูนะครับผม ครับน้ำหนักที่ออกมาก็คือ 13 ครับน้ำหนักที่ออกมาตอนนี้คือ 13.19 ครับผม ซึ่งถ้าถามผมผมก็ว่า มาตรฐานโอเคกับราคานี้แล้วนะครับผมคุณค่าที่คุณจ่ายเงินไปแลกกับของที่ได้มาตอนนี้ก็ค่อนข้างคุ้มในตอนนี้นะครับ โอเคครับก็ฝากยี่ห้อ Trinx ไว้อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับผมโดยเฉพาะรุ่นนี้ตัว X8 นะครับผมได้ SLX คุ้มค่าแบบนี้นะครับผมในอนาคตผมจะพยายามเอาตัว X7 มานะครับผมที่เป็นชุด Deore แล้วก็คล้ายๆกันแต่ว่าราคาย่อมเยากว่านี้เยอะนะได้ข่าวว่าแค่11,000อะไรอย่างเงี้ยได้ Deore นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาฝากครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆรุ่นจาก Trinx ตามมาครับหลังจากนี้โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็รถดีๆถูกๆมันมีจริงในโลกครับเดี๋ยวผมจะหามาให้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ